ครับบรรยากาศข้าวแลงครับ อ่อมนก ก้อยกุ้ง ทอดไส้กรอกครับ ไส้กรอกอบ ครับอ่อมนกอีแซงแซว ว่านกแอ่นฟ้าบ้านเฮาครับ แล้วมีไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูครับ อบฮ้อนๆมีข้าวต้ม ข้าวเม่า ก้อยกุ้ง นี่ครับ เอายับออกไหมเอาที่ ยับออกมา นั่งใกล้ๆครับข้าวสามคนครับวันนี้
แซ่บบ่คนกุ้ง
แล้วเอาเดี๋ยว ชิมให้เบิ่งชัดๆครับ
แซ่บกว่าแต่คนกุ้งนะ กินบางเทื่อมันเผ็ดแล้วมันบ่ปานใด
เอาทางคุณไหม จังถนัด
ผักกระเดาก็ขมแซ่บอ่ะ
ซิมออมนกก่อนครับ
ผมแปลสายเนาะเป็นคงกินบ่ได้ที่ว่า
นกแอ่นฟ้ามันแล่นอยู่เทิงฟ้านะครับ
กินน้ำมันขมเนาะ
ขมบ่หลายพอดีเลย
สดบ่
แต่เขามันเป็นไงยังไงครับผักสมผักขม โอ้ย ซาซาอย่างแล้วครับจึง เดี๋ยว ถึงของใหม่ของเก่าผสมกันกัน ก้อยกุ้งครับ
น้องลูกก็ทั้งสองคนเลย
ทั้งสองเจ็บนะ
ตรงนี้เขาเลย
ขอเสียเลย ลูกสอง
ผักกระเดา ก้อยกุ้ง
ทำนกกับมันธรรมดาเว้ย
เลือปากเจ็บๆด้วยค่ะลูก
แซ่บดีครับ
ผมเห็นต้องกินบ่แซ่บบ่อีหยัง
เออขม
จะกินน้ำบ่ได้หรอกบ่ได้น้ำกิน อันนั้นแซ่บด้วย
ครับจะไม่มะขามพร้อม
มันก็ลดหน่อยดิ
หน่อยบ่เป็นหยังปลาแดกบ่มีปลาแดกบ่แซ่บ เฮามีปลาแดกแซ่บแถมขัดเอาหมกแดกแซ่บมาอีก
ซึ่งกับดอกผักตบ
มักคือมัน สิอ้วนคิดสิมักสิ
ล่างไหมครับเราไปแกะยางออกไม่ซื้อ
เขาให้กินเบิดนั่นล่ะ
ไม่ไปกินยางครับ คือมันครับ
มัน
ก็มาก ก้อยกุ้งอ่อมนก
มันอิ่ม
เริ่มอิ่มแล้วกินก้อนหมู
มีมากินของคนแรกเลย นั่งกินของชั่วโมงนึงกับว่าซ้อ ว่าสิเศร้ามาพักกันเราผม ก็ผมแข็งพักกันเรา เขามาเขาแขวเขาอย่างนั้น
ตำบักหุ่ง
นี่เด็กใส่กรอกนะพ่อ
เก็บใส่ตู้ไว้เลยสีดำเลย
เดี๋ยวแกะผักเกษตรอยู่ครับตอนนี้ แกะง่ายบางฟักก็แกะง่ายผักเกษตร แต่มันติดขอบมันเหี่ยวอะเพราะว่าเริ่มเหี่ยวแล้ว
เงา
เอาออกแล้วมั้ยผักมันบ่ถึงอ่ะ
เริ่มเนาะถึงมันเนาะ
ถึงแล้ว
มาตะวัน
มันมักผักอยู่นะมัน
มันบ่ละ
อ้าว
มาตะวันอังคาร สองมือละ
เอาดีก้อนครับ ใส่กรอกกบ กรอกหมูครับ
เป็นเพื่อนมันคือกรอบดีเถอะ
เอาผักตบไปยังจังหวะเนาะ
ห้อง
มันก็ปนกุ้งเนาะ
แบบมาก ลวกกินครับ อ่อมนกใส่ผักสมผักขมครับนี่แต่ผักกระแสบ
ออมแต่มันผมมากินแซ่บเนาะ เนี่ยมาขมจักหน่อย ต้องผมหน่อยเลย
ครับ
โอ้โห
กำลังโดด
เพราะผมในหนึ่งขม
บอกว่าสด
เลือก มาแกะให้ออกครับผักตบ จำป้นกุ้งกันละ หวาน มัน
จากต้นหมูเนี่ย ต้นเขา
ผักตบชาวบ้านเพราะ
บอก
อ๋อปอกผักเกษตรไปบางอย่างผักเกษตรของเฮียไปใส่เนาะจริง ไม่ค่อยกินหรอปะ
ตบแต่ว่าผักอีตกเขา บ่แม่น มันผักอีเหี้ยนไงต้นใหญ่ๆเอิ้นผักตบ
จะมีพันธุ์กินได้กินบ่ได้ แล้วกินได้เบิดล่ะผักตบ
ได้บ่มันบ่แซ่บ ผักอีตกกินได้เลยดอกมัน
โอ้เผ็ดลูกโดด เนี่ยแตกเลยทีนี้
มันบ่มีรสชาติผักอีตก
แซ่บไปเลยหวานเนาะ
ภาษาไทยก็คือผักตบชวาผักอีตกเฮา
ครับ
ดอกมันก็กินได้คือกัน
ดูดเลย
อืม หวานคือกัน
ดูดกระถินเนี่ยครับ
มันว่าที่
ตำกุ้งครับที่นี่
มันเฮ็ดกันผักอีหินบ้านเฮาอะแต่ว่ามันเป็นต้นใหญ่กว่ากันคนละพันธุ์
ผักเกษตร
ผักอีหินน้อยขึ้นน่ะมันก็เน่า
ลวก ธรรมดาต้องแกะกาบมันออก นี่มันเป็นดอกมันสังเกตครับ
มันสิบาน
ที่บานออกมาจะกิน
ดอกบานก็แซ่บ
ผักสีม่วง
ดอกสีม่วง มันอยู่น้ำสะอาดครับ
อยู่ได้เบิดละน้ำสกปรกให้งาม แต่ว่าคนที่เก็บกินบ่
พระเจ้ามาปลูกไว้หนองสาเด่น
ให้พระคมนะสุดออกเว้ย กินไปกินมามันคมนักเขานักเขาหยัง
ผมแซ่บ
มะขามหวานไปใส่
แล้วก็เอามัดละ 10เอา
นี่เด้ มันเบิด
แต่หมองดอกมันครับ ช่อดอกมัน
มาเบิด
แต่บ่ค่าเขียว ยังกระแสบใครกระดอก นี่ก็ครับ เขาอำลำ ครับ ใส่กุ้งให้บักขามใส่บักกอก แบบนัว
ทำซุปใหม่ๆเห็นว่าแม่มะขาม นั่นขามหวานเด้อแม่แค่ขามหวาน เป็นมะขามส้มมันซุปใหม่ใส่ก้อยกุ้ง
แซ่บครับ
หวานบ่ได้เขาเฮ็ดหวานบ่เขาต้ม
อืม
นี่เนาะ
มันของอยู่น้ำโพนมันค่ะ ยำโพนมัน
อ้ำลงมา
อืม คนเขาสิฟักจะเบิด โอ้ ผมว่ามันบาง ผมอยู่โพนมัน
ตายชิบหายเบิดแล้วนกเอี้ยงปาก ดังได้ได้เขาดัง
ติดดังเลยดาววันนี้วะ
น้ำปลาอ้อย
มาอบ สุดยอด
มันสิเสียวอยู่นำป่าอ้อย
นี่ขี้โพนมันพอมัน
ส่งเขาที่กลางแล้วป่าอ้อย
ว่ากินของหวานแล้ว
ก็จะฟักคือกันเว้ยฟัก
โอ้ต้มแล้ว
แล้วก็ ล้างขวดออก
ต้องใส่กรอกเนื้อมั้งครับ
มันโถมันหยังเลย
เดี๋ยวบ่มีส้มตำตำมักแตงมาเนี่ยต้องหลายอย่างครับ ทั้งแซ่บ กรอกเนื้อ สุดยอด
อืมต้มโคตรเขากำมัน
ก็ป้าก็นอนอยู่ข้างนอก
ขี้โพนมัน
เอาเมียวบ่ อืม
ที่เสียงเขา
เมียวเนื้อเมียว
อากาศสิร้อนได้ลูกคอยเป็นเบรก อากาศเอา แพ้ความเรารู้สึกไข่เลย เปลี่ยน
เขาเฮากับนิ้วทงคุณ
เรื่องมันจมนี่เรื่องรถ ว่าให้มันหนา เราถึงไฟเนี่ย อาทิตย์เขาละ ไอ้ซื้อขนมมาอีก ขึ้นรถ
ต้มยำ
ฮะ
ขนมยำของปั่น
ต้องสั่งแล้ว ตอนนั้นก็ดินโซ่อะไรก็ กินมันสดใส่ข้าวขนมมา
ช็อกโกแลตพร้อม
กรอบแซ่บเลย ก็ดีเลยกรอบ มันอยู่เมื่อไหร่ สุกก็ดีงาม ปล่อยน้ำมันออก แซ่บตามแล้วแดงแซ่บเลย
มุกง่ายแซ่บหลาย กับข้าวเหมา
เฮ้ย เพื่อเฮากันวะ บ่ว่า เฮ้ย เอ้า เข้ามาซ้ำ โอ้ย
เฮากันบ่ลูก
นั่นเนี่ย
ขึ้นที่นอน
ถึงว่ามันมักผ้าห่มโตโต้ แม่ผ้าห่มโตโต้ไปตาก มานอนนะหั่นเลย มานอนนำได้ตึงเลยเด้อ มานอนผ้าห่มโตโต้อยู่ ปานมันหนาวเหรอเด้อ
เดี๋ยวอยู่ซักนะ ปั่นหน่อยอยู่
แซ่บ ไส้กรอก ชอบมากครับ ยังห่อนขึ้นอยู่ สุดยอด ข้าวแซ่บ ข้าวเม่า ใช่เลยมาฝาก
กินเบิดดีกว่า
ฮะ
หม้อจะถือวันจะกินเบิดดีกว่า
ตู้เย็น
อ๋อ ข้าวเม่าใส่กะทิก็พอกิน
ไส้กรอกเจ้ายังแซ่บแซ่บ
มันไม่ใช่ตู้เย็นนะ
นี่ครับ ตรง
ไส้กรอกสมเด็จเด้อ
แซ่บดี หม่ำมาเจ้ายังแซ่บเด้ สมเด็จ
ก็เฮ็ดประจำ
โอเคครับ แซ่บมาก เดี๋ยวมาคลิปหน้า เดี๋ยวผมต้องไปปั้นใหม่เด้อ มาล่า มันจะนอนแล้วมื้อนี้ บ๊ายบาย เมียว ไม่สนใจครับ นอนเลย